มาดูเรื่องของโควิด -19 กันต่อนะครับ ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ตลาดกลางเพื่อเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้องบอกก่อนเท้าความกันนิดนึงก็คือว่า
ค่ะ
มีคนเนี่ยไปสถานบันเทิงที่ย่านทองหล่อในกรุงเทพแล้วก็กลับบ้านไปที่อยุธยา แล้วก็ครอบครัวเนี่ยทำงานอยู่ที่ตลาดกลาง
อืม อืม
เกษตรกรที่อยุธยาเนี่ยนะครับสุดท้ายก็พบผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์ตรงนั้นเนี่ย20
ค่ะ
คน
โอ้โฮ
ดังนั้นก็เลยมีการตรวจในเชิงรุกกันนะครับที่ตลาดกลางเพื่อเกษตรกรที่อยุธยาตรวจไปแล้วเมื่อวานนี้นะวันแรกวันนี้เป็นวันที่
ค่ะ
2 ที่มีการตรวจครับเป็นการตรวจเชิงรุกให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าอีกกว่า 450 คน หลังจากที่เมื่อวานนี้วันแรกนี่ตรวจไปแล้วกว่า 700 คนครับ โดยกลุ่มประชาชนและผู้ค้าในตลาดกลางเพื่อเกษตรกรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 วันนี้เป็นวันที่ 2 แล้วนะครับ มีเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมโรคร่วมกับโรงพยาบาลราชธานี สาธารณสุขอำเภอพระนครศรีอยุธยาให้บริการตรวจหาเชื้อครับ คุณอุดมขำมีสาธารณสุขอำเภอพระนครศรีอยุธยาก็บอกนะครับว่าการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในวันนี้เพื่อเก็บตกกลุ่มประชาชนพ่อค้าแม่ขายพนักงานภายในตลาดกลางเพื่อเกษตรกรที่ไม่ได้รับการตรวจเมื่อวานนี้อีกกว่า 450 คนครับจากเมื่อวานที่ตรวจไปแล้ว 700 คน ซึ่งการตรวจในเชิงรุกวันนี้จะต้องทำให้ทุกคนที่ทำงานในตลาดกลางนั้นมาตรวจให้ครบ 100% โดยไม่มีข้อยกเว้นครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคนในตลาดและก็นักท่องเที่ยว ซึ่งวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอลงพื้นที่เดินตามร้านเพื่อสำรวจจำนวนและเชิญให้ออกมาตรวจโควิด -19 แต่ว่าหากไม่พบก็จะโทรศัพท์ตามจนกว่าจะมาตรวจครับและเมื่อตรวจครั้งแรกเสร็จสิ้นแล้วหากผลออกมาเป็นลบทางอำเภอก็จะทำพาสปอร์ตโควิดเพื่อการันตีว่าร้านนี้บุคคลนี้ได้รับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 แล้วไม่พบเชื้อ ซึ่งทุกคนนั้นจะต้องได้รับการตรวจ 2 ครั้งครับและภายหลังการตรวจนะครับเจ้าหน้าที่แนะนำให้กลับไปกักตัวเพื่อเฝ้าระวังอาการจำนวน 14 วัน หากพบการติดเชื้อทางสาธารณสุขอำเภอก็จะทำการส่งต่อผู้ป่วยไปรักษาทันทีครับ
ต้องการทำที่ตลาดกลางทั้งหมด 100% คนที่เป็นเจ้าของร้าน เป็นผู้ประกอบการ เป็นกุ๊ก เป็นเด็กเสิร์ฟ ในตลาดกลางเราอยากให้มาตรวจทุกรายทุกคนนะครับ เมื่อวานนี้ก็เจอประชาชนภายนอกจังหวัดนอกอำเภอมานะครับ เยอะ ผมก็เลยขอร้องปรึกษากับผู้บริหารระดับจังหวัดก็ได้ดำเนินการ ว่ามันยังเหลือตกค้างก็เลยได้เปิดวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้จะมีเจ้าหน้าที่เดินเคาะเดินลุยนะครับ ผมใช้ กำลังลูกน้องทั้งหมด ร่วม 30 ท่าน เดินเคาะใครยังไม่ได้ตรวจร้านไหนมีกี่คนต้องตรวจให้ครบ 100% การตรวจครบเปอร์เซ็นต์ร้อยวันนี้นะครับ แล้วก็จะส่งผลต่อเนื่อง เราจะทำบัตร นะครับ ในเรื่องของบัตรโควิด ผู้ประกอบการเด็กเสิร์ฟเจ้าของร้านผู้ออกครัวต้องมีบัตรอันนี้ว่าได้รับการตรวจยืนยันแล้วนะถ้าไม่มีเราจะไม่ให้ไปบัตรหน้าที่ในตลาดกลางนี้
ก็อย่างที่บอกไว้นะครับเป็นการปฏิบัติการในเชิงรุกหลังจากที่พบว่าคนที่เกี่ยวโยงกับสถานบันเทิงคือไปเที่ยวสถานบันเทิงที่ทองหล่อแล้วกลับมาแล้วก็นำเชื้อมาติดซึ่งตอนนี้ติดไปแล้ว
ค่ะ
20 คนนะครับในตลาดกลางเพื่อเกษตรกรที่อยุธยาถามว่าตลาดตอนนี้ปิดไหมปิดนะครับตลาดตอนนี้นะครับบรรดาพ่อค้าแม่ขายนะครับปิดตลาดไปก่อนนะครับเพื่อที่จะทำความสะอาดและก็ฆ่าเชื้อครับให้ปลอดภัยแล้วก็จะกลับมาเปิดให้บริการใหม่ครับ
อืม ค่ะ อา อืม